ครับเรามาดูการวัด ตัว SpO2 หรือว่า ออกซิเจนในเลือดนะครับของตัว Xiaomi Smart Band 10 แล้วก็ Huawei Band 10 นะครับ นี่ครับก็วัดให้เพื่อนได้ดูต่อเนื่องนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวนี้ Xiaomi Smart Band 10 นะครับ ส่วนตัวนี้ Xiaomi ก็ Huawei Band 10 นะครับ ครับค่าที่ได้ก็ใกล้เคียงแล้วเท่ากันนะครับ เดี๋ยวลองวัดเพิ่มเติมนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 25-30 วิในการวัดนะครับ